มาแล้วพี่น้องครับผม กราบสำบายดีและสวัสดีครับ บ่าวปีเตอร์อยู่ที่ช่องนนทรีนะครับผม สถานีรถไฟฟ้า BTS นะครับ ก็บ่าวปีเตอร์มาฮอดนี่ก็พอดีฝนตกพี่น้องครับผม ตอนนี้ฝนตกนะครับ โอ้ย บรรยากาศดี เพราะว่าตอนบ่าวปีเตอร์ออกจากอ้อมน้อยก็ครึ้มๆ นะครับ แต่ว่าฝนบ่ตก มาฮอดนี่ บางหว้าบ่ตกพี่น้อง สะพานตากสินก็บ่ตก มาฮอดช่องนนทรีนี่ก็ โอ้ย ฝนตกเลยครับ ไปพี่น้องไปรับชมเลยครับ นี่นะครับผม อันนี้ก็อยู่สถานีช่องนนทรีนะครับผม บ่าวปีเตอร์มาถ่ายให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับผม โอ้ รถไฟมาแล้วครับ เห็นบ่ครับผม เหตุการณ์ปกติครับผม จากขนาดแผ่นดินไหวกับสถานีเรื่องปกตินะครับผม ก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับผม เรื่องปกติ อันนี้บ่าวปีเตอร์จะมาอัปเดตให้นะครับ โอ้ย พี่น้องครับผม เห็นบ่ มาแล้วครับผม พี่น้อง สถานีรถ มื้อนี้บรรยากาศดีมากพี่น้องเอ้ย มาฮอดพี้ฝนตกพี่น้อง เบิ่งบ่ เห็นบ่พี่น้อง ครึ้มๆ นี่ไดมอนด์ตึก อันนี้บ่าวปีเตอร์ก็ตึกไดมอนด์ทาวเวอร์นะครับ ทาวเวอร์นะครับ ครับผม มากับพ่อใหญ่มนนะครับผม นี่เห็นบ่ครับ สถานี โอ้ย พี่น้อง ใหญ่งาม สวยงามมากๆ เลยครับ อันนี้บ่มีผลกระทบจากแผ่นดินไหวเลยพี่น้อง พี่น้อง อันนี้ความทนทานโครงสร้างของสถานีรถไฟนะครับผม นี่พี่น้องเห็นบ่ครับ ว้าว บอกเลยว่าอันดับหนึ่งของโลกนะครับนะ โครงสร้างสุดยอดจริง นี่บ่าวปีเตอร์จะมาอัปเดตนะครับผม เห็นบ่พี่น้อง กลับมาอีกคลิปพี่น้องครับผม อันนี้มาจาก อันนี้จะไปตากสินนะครับเนาะ บางหว้า อันนี้ก็มาจากบางหว้านะครับผม โอ้ นี่ครับผม นี่รถไฟพี่น้อง เดี๋ยว ลุงมนเบิ่งรถไฟลุงมน แม่น ว้า ยาวนะครับเนาะลุงมนเนาะเป็นจังได๋ลุงมนมาวันนี้
บาปีเตอร์
ครับสวัสดีครับ
เออ
มามื้อนี้ตื่นเต้นบ่
เออตื่นเต้นมาเป็นครั้งแรกเลย
ขอ อนุญาตออกกล้องบาร์บีเตอร์เด้อครับ มื้อนี้สายจวดเนาะครับเนาะพาเที่ยวทั้งวันเลยมื้อนี้
มาเป็นครั้งแรก
วันเดย์บ่มื้อนี้
เออ
วันเดย์แม่นบ่ซื้อทั้งวันเลย
แมน เออ
มื้อนี้สิพาลุงมนเปิดหูเปิดตาว่ากรุงเทพจากแผ่นดินไหวบะธนาคารเป็นจังไดนะครับ
มื้อนี้
นี่
ซื้อตั๋วรถไฟแล้วนี่
จะพา นี่ไม่มีแล้วครับนี่
ไปทั้งวันเลย
ตัวไปทั้งวันนะครับ คุ้มเนาะ
คุ้ม
แม่นชุดคุ้มขนาดเลย
ปีเตอร์พาเที่ยวมาเนี่ย ไปกับบ่าวปีเตอร์เพราะว่า
ขอบคุณลุงมนเนาะมื้อนี้ก็จะพาเที่ยวใช้
ครั้งแรก
โอ้โหพี่น้อง
เราเมืองครับเลย
ไปรับชมเห็นบ่พี่น้องชาวต่างชาติยืนทึ่งมากๆเลย เห็นตึก King Power นะข้างหลังนี่ลุงมน
ฝนตกบ่าวปีเตอร์
แม่น
ฝนตกเลย
มาฮอดพี่ฝนตกเลย บาร์ปีเตอร์จะมาอัปเดต ตึกเมืองไทยแล้วก็ถนน รถไฟ BTS นะครับท่านผู้ชมนี่ก็มาเบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้ก็ฝนตกบรรยากาศดีนะ เบิ่งครับพี่น้องนี่จะบาร์ปีเตอร์จะถ่ายรอบๆนะครับ เพราะว่าฝนตกไงบาร์ปีเตอร์ก็ยังออกไปบ่ได้ครับผม นี่เห็นบ่พี่น้อง โอ้ยรถไฟมาแล้วอันนี้บาร์ปีเตอร์ตากฝนเลยพี่น้องเอ้ยฝนตกเป็นบ่กรุงเทพมหานครพี่น้อง มา สุดยอดเลยครับผม พี่น้องเบิ่งตึกนะครับ เรียบร้อยนี่บาร์ปีเตอร์อยู่สถานีช่องนนทรีนะครับ ช่องนนทรี เดี๋ยวพี่น้องจะได้นะครับผม ตึก King Power มหานครครับท่านผู้ชมนี่ครับผมเห็นบ่พี่น้องครับนี่ เดี๋ยวบาร์ปีเตอร์จะถ่ายให้นะครับผม ตึก King Power มหานครพี่น้อง สูงเลยครับนี่ อ๋อ อยู่ตรงๆนี้นะครับใครกับบาร์ปีเตอร์นะครับผม นี่เห็นว่าพี่น้องเม็ดฝนตกลงเม็ดอยู่นี่นะครับ ไปพี่น้องไปรับชมต่อครับผม เนี่ยบาร์ปีเตอร์จะย่างไปพุ่นนะครับเนาะ นี่ครับผม นี่เป็นรถไฟนะครับ เห็นบ่พี่น้องรถไฟไปแล้วครับผม อ๋อ นี่เห็นบ่พี่น้อง ชาวต่างชาติยืนตากลม นี่แหละพี่น้อง ตึกคิงพาวเวอร์นะครับ มหานครนะครับ สูงมากๆ เลยพี่น้องครับผม ป๊าด ทนทานมากๆ เลย โครงสร้างสุดยอดเลยครับ นี่ให้เบิ่งพี่น้องครับผม นี่เห็นบ่ นี่พี่น้องครับ บ่าวปีเตอร์จะเดินชมบรรยากาศ เห็นบ่พี่น้อง ป๊าด ตึกพี่น้องเอ้ย ขนาดแผ่นดินไหวยังบ่มีผลกระทบเลยพี่น้อง ความทนทานมากๆ นะครับ นี่ มันก็จะเป็นทางรถไฟนะครับ BTS นะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นสกายวอล์กพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง สกายวอล์กนะครับ เดี๋ยวบ่าวปีเตอร์จะมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับผม ตอนนี้ก็ฝนตกพี่น้องครับ ก็บ่าวปีเตอร์ก็ลุยเลยนะครับผม ลุยฝนเลยนะครับ โอ้ เดี๋ยวบ่าวปีเตอร์ซูมให้เบิ่งพี่น้องครับผม กะเสียงดังขออภัยนำเด้อครับผม บ่าวปีเตอร์อยู่บนสถานีช่องนนทรีนะครับผม นี่ครับ อันกลางคืนจะเป็นสกายวอล์กเรืองแสงครับผม มันจะมีหลอดไฟนะครับ ตรงนู้นนะครับผม ตรงนั้นจะมีหลอดไฟนะครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง ตึกเมืองไทย นี่ เดี๋ยวถ่ายภาพไฮไลท์ให้นะครับผม
ตึกนี่บ่ ตึกคิงพาวเวอร์
โอ้ นี่มาแล้ว ว้าว อันนี้บ่าวปีเตอร์ก็บ่รู้เด้อว่าเป็นตึกอิหยัง นี่นะครับ บ่าวปีเตอร์ก็บ่รู้คือกันครับผมว่าเป็นตึกอิหยังครับ สวัสดีครับบ่าวมิตร โอ้ เจอคนหล่อคนดังเลยเนี่ย ว้า โอ้ เอ๊ะ
ไปมาแล้วบ่าวปีเตอร์
ฮะ
ไปมาแล้ว
อันนั้นก็
งามอีหลีเนาะ งามเนาะ
งาม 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 ไปเมืองไทยเบิ่ง อันนั้นจะไปบางหว้าเด้อครับผม
แม่นบ่
แม่น ถ้าฝั่งนั้นจะไปบางหว้า ฝั่งนี้จะไปสยาม แล้วก็สนามกีฬาเนาะ เฮาสิลงสยามแล้วไปต่อรถอีก
ข้อยน่ะบ่ฮู้จังได๋ มาเป็นครั้งแรก
นี่แหละพี่น้อง
มากับเจ้านี่แหละบ่าวปีเตอร์เอ้ย
ไป ยินดี ยินดีครับผม บรรยากาศนะครับ คลิปนี้กับบ่าวปีเตอร์มาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมนะครับผม ขอกล่าวคำว่าสำบายดีและสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับบ่าวปีเตอร์นะครับผม ขอบคุณครับผม เห็นบ่พี่น้องมาแล้วครับ มาแล้วพี่น้องครับผม